ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับผมกับมิตรรักแฟนเพจนะครับ บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับ แล้วก็ที่ Subscribe YouTube หรือเข้ามาผ่านๆมาชมนะครับผม เช้านี้ก็อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฝนตกนะครับ ก็เลยได้750มาตัวหนึ่งนะครับ750มาอีกตัวหนึ่งนะครับ สภาพก็สวยงามนะครับ สวยงามนะครับดังที่เห็นนะครับผม นะ นี่ครับสภาพสวยงามนะครับผม พร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้นะครับ พร้อมใช้ ลงแซมและจังหวะไว้แล้วนะครับ เครื่องนี้นะครับ อันนี้ให้ FC ได้ชมกันนะ เนี่ย ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ เหมาะนะครับเหมาะมากๆ เอาไปขึ้นเวที ระดับมืออาชีพใช้นะครับ รุ่นนี้นะครับ มือสองนะครับ มือสอง มือหนึ่งไม่มีนะครับ ไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ ค่ายไหนบอกว่ายังมีมือหนึ่งอยู่อย่าไปเชื่อนะฮะ เราเอาความจริงมาพูดกันนะครับ เครื่องมือสองครับ เครื่องมือสองตามสภาพนะครับ นี่ครับผม ก็ให้เห็นกันเลยนะครับ สวยๆครับ นะครับ เหมาะไว้สำหรับเล่นฝึกหรือใช้ขึ้นเวทีมืออาชีพใช้นะครับ 750 นี่จะออกมาพร้อมกับ 950 นะครับ ตัวนี้เป็นจอ LED ธรรมดานะครับ ไม่ใช่เป็นจอสีนะครับผม เป็นจอ LED ธรรมดานะครับ สวยๆนะครับผมใช้งานง่ายครับ นี่ครับเปิดจอให้ดูก่อนนะครับผม จอก็สดใสเลยนะครับผมชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่จอสว่างไสวเลยนะครับ ใส่จังหวะ อะไรครบหมดแล้วนะครับผมนี่สามช่ารำวงอะไรพวกนี้ครับ เราใส่ไว้ให้ครบหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน หมวดหมอลำก็มีนะครับ ลงสงลงศูนย์หมวดสโลบีกินโบลาโล นะครับ แล้วก็ พวก เพลงนะครับก็จะมีให้นะครับผม นะ ก็ แจ่มๆนะครับ สนใจกิ้งก้างมา 065-112-5849 นะครับ เข้ามาดูมาชมได้นะครับผมติดต่อมากับทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีครับ นะฮะ 065-112-5849 ครับ บริการส่งทั่วไทยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ